เขา
ขนมลืมผัว
เขา
ขนมลืมผัว
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ FC วันนี้เรามีทีมงานนะฮะติดตั้งแอร์นะฮะ เพิ่มความเย็นของห้อง ลืมถ่ายตั้งแต่ช่วงเช้านะ FC นี่ฮะ ติดตั้งแอร์นะฮะ เป็นแอร์ตัวเก่าที่เอามาจากนา ตรงนี้ ก็เมย์บอกว่าอยากให้ ติดตั้งแอร์ไปเฉียงๆไปทาง ที่นอนนะฮะก็เลยได้ขยับเข้าไปอีก คิดว่าวันนี้น่าจะได้ลองแอร์นะครับช่วงเย็นๆนี่แหละ ครับ FC ตอนนี้ บ่าย 3แล้ว นะฮะบ่าย 3ก็ทีมพี่ทุยนะฮะทำไม้ระแนงเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ กับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ดูภาพ สำเร็จสมบูรณ์แล้ว FC นี่ วันนี้ก็มีทีมติดตั้ง air condition มานะฮะ ในห้องซึ่งอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเสร็จแล้ว เนี่ยฮะ เรียบร้อย เฮ้ยปากแปร เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ชีต้า นี่ FC ข้างบนนะฮะ ก็ดูเป็นระเบียบมากขึ้น เมื่อตอนกลางวันเนี่ยผมให้ดูก็คือ พี่สงขึ้นไป ยิงไม้ฝาเชอร่าข้างบนนะฮะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไปแล้ว จากตอนแรกก็คือมันจะ ดูโล่งๆนะฮะดูโล่งๆ ฝาตอนนี้ก็คือติดแล้วเหลือ2แผ่นสุดท้ายเนี่ย โอ้ เหลือ2แผ่นสุดท้ายนะ FC 2แผ่นสุดท้ายเนี่ยผมจะทำเป็นลักษณะว่า คือ เข้ายกออกได้ง่ายนะฮะ ยกออกได้ง่าย สามารถที่จะ ล้วงเข้าไป เอาไม้กวาดอยากย่ายเข้าไปกวาดได้เดินเข้าไปได้นะเพราะว่าตรงนั้นมันจะมีคานยาวเข้าไปข้างในนะฮะ คานยาวเข้าไปข้างในก็เวลาที่เราจะทำความสะอาดเนี่ยเราก็ยก ไม้ฝาออกแล้วก็เดินเข้าไปข้างในได้ ก็เหลือจุดสุดท้ายแล้ว เหลือจุดสุดท้าย อันนี้เขาเรียกเป็นช่องลับนะ FC เป็นช่องลับ คือยกไม้ฝาออกแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปกวาดหยากไย่กวาดอะไรข้างในได้ จุดสุดท้าย โอ้โห เมื่อกี้ยังนั่งอยู่เลย พี่ทุยมาไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ FC ส่วนแอร์นะตอนนี้ก็คือ ติดตั้งแทบจะเสร็จแล้วเหลือแค่ต่อระบบไฟข้างบนนะฮะ ต่อจ้ำสายไฟเข้าไปข้างในเพราะว่า ทีมไฟฟ้าเนี่ยเขาทำไว้แล้วเรียบร้อย จุดที่จะต่อนะฮะ พี่แอร์เขาก็มาจ้ำเข้าสายไฟ โอ้เรียบร้อยไหมพี่
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยแล้วโอ้
แต่ช่วงนี้ฝนตกออกไปข้างนอกไม่ได้
อ๋อฝนตกยังออกไปข้างนอกไม่ได้ ตอนนี้ฝนตกนะ FC ฝนตกก็เลยต้อง ทำข้างในก่อน นี่ฮะปิดปุ๊บเรียบร้อยระบบไฟ ตอนเดินสายไฟพี่คนนี้เขาก็มาทำให้นะฮะ มาวางไว้ให้ มี FC ส่งข้อความเข้ามานะบอกว่าอยากให้เดินเมนใหม่นะฮะอันนี้ก็คือเดินเมนออกมาแยกต่างหากนะ FC แล้วก็ จำตัว control ใหม่ ทำตามใจ FC เลยนะฮะ FC โอเค ตอนนี้ก็คือเดินสายไฟ เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะติดตั้งแอร์เป็นยังไงบ้าง แอร์จะอยู่ที่ 12,000 BTU นะฮะ ก็คิดว่า ถ้าไซส์เนี่ย พอไหมก็คงไม่พอเท่าที่ควร แต่เมย์บอกว่ามันจะมีตรงส่วนตรงช่วงกลางเนี่ย ก็อาจจะมีทำเป็นแบบว่า เป็นเหมือนตัวม่านนะฮะ เป็นม่านมาปิดไว้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นห้องอีกห้องหนึ่งข้างใน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาหารทิพย์มาอีกแล้วนะคะอาหารทิพย์แม่มาอีกแล้ว
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เนี่ยมีใครส่งอะไรมาใน FC
พอดีมีญาติจากที่กรุงเทพนะคะ ส่ง อันนี้มาให้
นี่
จะบอกว่าเขาส่งมาให้ทุกปีแหละ
โอ้
เป็นขนมไหว้พระจันทร์นะคะ เดี๋ยวให้แม่เปิดข้างในเองดีกว่า
อ่า
เป็นอาหารทิพย์ของแม่ด้วย
ดู โอ้โหอาหารทิพย์มาอีกแล้วดูกล่องก็โอ้โห
<laughs> โอ้โหเป็นลิ้นชักเลย
เป็นลิ้นชักด้วยนี่นึกว่าทองหรือเปล่าเนี่ย
เป็นลิ้นชัก
ไหนแม่
เปิดดูไหม
โอ้แพ็กเกจ
โอ้นี่
อันนี้มัน
โอ้โห
เป็นตู้เสื้อผ้าเหรอแม่
ไม่ใช่
โอ้มันเหมือนตู้ทองตู้เงินอะไรทำนองนี้นะโอ้โห
ตู้ทอง
เป็นขนมไหว้พระจันทร์
อ้าวนึกว่าทองในนี้
<laughs>
แม่ลองดูเผื่อมีทอง
โอ้โห โอ้โห
แม่ลองเจอ
ใครเอามาให้นี่
ญาติที่กรุงเทพของ
โอ้โ
โอ
เรานี่แหละ
้
ห ไม่ธรรมดานะนี่
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ลมฝนจะตก
โอ้โห ไม่มีบุญไม่ได้กินนะนี
โอ้ย
่ <laughs>
พี่เหน่งได้กินทุกปีเลยแม่
เหรอ
เขาส่งมาทุกปี
บุญเลยเยอะนะเฮงๆรวยๆเด้อใครเอามาให้นี่
เนี่ยเราเปิดมันมีกี่ชั้นแม่
เอามันมีหลายรสเหรอแม่
โอ้
ใช่มีหลายรส
สี่ชั้นด้วยโอ้โ
อ๋อ
อันนี้สีชมพูเหรอ
ห นี่สีชมพูโอ้โห
นี่ สีชมพูมีหลายชั้น
เอามีหลายชั้น
มีหลายรส
สีชมพ
แมู่เปิดทุกชั้นเลย
อ่ะเปิดให้ครบแม่เปิดให้ครบ
โอ้โห
อันนี้สีอะไร
สีอะไรเนี่ย สีชมพ
เอ้ยูสีครึ่งไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไหน
อันนี้สีส้มกับเหลือง
แล้วก็เหลือง
อ๋อ
อันนี้ไม่เคยเห็นเนาะสีแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยว ขอดูหน่อยว่ามันเป็นรสอะไรตรงนี้
แล้วก็ชั้นสุดท้าย
ชั้นสุดท้าย
ยังกับขนมชั้น
แอ น
อุ้ยอันนี้สีนี้ก็ไม่เคยเห็น
นี่อะไรนี่สีอะไรนี่โอ้โห
แม่นี่ให้ร้อยแสดงล้าน
โอ้โห
ให้ร้อยแสดงล้าน
สีอะไรม่วง
สีม่วง
สีม่วง
มันมีรายละเอียดไหมว่าเป็นรสอะไร
โอ้โห
อ๋อนี่เดี๋ยวอันนี้แม่ อันนี้นะฮะเป็นสองรส
อันนี้สีส้ม อ๋อรสมันอยู่ข้างหลัง
โอ้โหได้กล่องใช้สอยด้วย
ขนมแม่ไม่กินใช่ไหม
กิน
ขนมกิน
เอาทั้งสองอย่าง
เอาละสองอย่าง
อันนี้สีส้มนะคะอันนี้เป็นรสทุเรียนหมอนทองไข่
โอ้โห โอ้โห
อ๋อ
ไม่ธรรมดานะลิ้นชักนี่
แม่กำลังอยู่กับลิ้นชัก ใส่ขนมอยู่
สวยงามมากเลย
ดูแม่ดูตามแม่
โอ้โห ขอนะเนี่ย
พอนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ขนมนี่ไม่กิน
ขนมไม่กิน
ขนมก็กิน คนรักมากนะ
สีม่วงอันนี้ขนมไหว้พระจันทร์รสองุ่นเคียวโฮ
โอ้โหขอบคุณผู้ที่เอามาให้เด้อ
เฮ้ยรสนี้เมย์ไม่เคยเห็นเลยอันนี้รสองุ่น
อ่า
รสองุ่น
อันนี้รสทุเรียน
โอ้โห
อ่ะโอเค
อันนี้ดูทุกรสก่อน อันนี้รสลำไยสีทอง
โอ
ลำไยสีท้อง อันนี้
อันนี้รส ส้มยูสุมิยาซากิ
ไม่อยากกินอยากจะเก็บไว้
ไม่อยากกิน
เดี๋ยวจะเก็บ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองเทส
เป็นที่ระลึก
สักชิ้นดูเมย์ให้แม่ลองชิมดู
อ้าว
แม่เลือกเอารสไหนมีรสส้มรสหมอนทองทุเรียนรสองุ่นแล้วก็ร
แม่เลือกเอาสีรสไหน
เอาหมอนทองทุเรียน
สลำไย
หมอนทองทุเรียน
อันนี้
หมอนทองทุเรียน
นี่ เดี๋ยวเราจะลองมาทานดูใน FC มันมีหลากสีจริงๆ1 2 3 4 4ชิ้น5สี
อืม
4ชิ้น5สีแม่อยากกินทุเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงเลือกทุเรียน
เพราะว่าชอบทุเรียน
ชอบทุเรียนอันนี้กินไม่ได้นะครับ
<laughs>
แม่บอกว่าญาติแม่เคยกิน
แม่บอก
แม่
ทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่ชอบ
มีเรื่องตลก
มีเรื่องตลกตลกจริง
<laughs>
ทำไมมีอะไรเกี่ยวกับซองกันชื้น
ๆแม่มีเรื่องตลกอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
แม่เห็นแล้วแม่สะดุดใจ
คือยังไง
คือว่า ญาติของแม่นั่นแหละแฟนของญาติของแม่นั่นแหละไปหาหมอ
อ่า อืม อ่า
ในกระปุกนั่น เขาก็เอา มันมีไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ
อ่า
เขาก็จัดมาเขาก็เอาให้บอกว่ากินอย่างละ1 เม็ด
อ่า
กินอย่างละ1 เม็ดแกก็เลย เอามาบ้านแกก็เลยกินแกออกแกกินวันละ1 เม็ดนี่เม็ดเล็กๆ
ข้างในมันจะมีเม็ดเป็นเม็ดเล็ก
เม็
เป็นซองกันชื้น
ดเล็กๆกันชื้นนะแกก็กิน
ๆใช่
2-3 วันแกก็เก็บท้องอยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
ภรรยาแกก็เลยถามว่า
อ่า
เจ้ากินจังใดยะนี่
<laughs>
ยานั่น
อ่า
เอามาให้ข่อยเบิ่งกันน่ะคือเก็บไปหนาที่คือป่วยไปหนาเนี่ยเอามา
เจ็บท้อง อืม
อันนี้กินบ่อันนี้ก็กินเม็ดเดียวพุ่นว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็กินเม็ดเดียวนะ
สรุปก็คือ
สรุป
ก็เลยสรุปว่า
ก็คือกินไอ้เนี่ยไปด้วยทุกครั้ง
<laughs> ทุกครั้ง
คือ กินยาปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็จะกินอันนี้ด้วย
แต่ไม่ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าเก็บ
ซองกันชื้น
เจ็บท้องปวดท้อง
ท้องตลอด
อันนี้ทานไม่ได้นะครับอ่า
เป็นอุทาหรณ์พูดให้ฟัง
อุทาหรณ์ มัน
พยายามกำชับคนไข้ดีๆ
คนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะบางคนเขาบอกว่ามันเป็น
เม็ดเม็ดเหมือนกัน
ฉลาก ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ข้างในน่ะนะ
อืม
พูดแล้วก็น้ำตาไหล
<laughs> โอเค เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง
มันเป็นของอะไร
แบ่งกันนะครับ
เป็นของเบเกอรี่
ขอให้คนที่ส่งมาจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่ะนี่ อันนี้ชิมดูโอเคชิ้นแรกให้ท่านแม่ก่อน
โอเค โอ้ยหยิบเลยเหรอ
ครับหยิบเลยครับ
โอ้มือดำนะ
มือดำ
มือคนทำเกษตร FC
โอ้
นี่
โอ้โห
หูหอมมากเลย
ไส้ไข่เค็มด้วย
กลิ่น
ใช่มันบอกทุเรียนไข่
โอ้ชอบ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 
กลิ่นเตะจมูกมาก
เออหอมมาถึงเมเลย
อืม
เป็นไงพี่หนึ่ง
อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
ไส้เค็มด้วย
ไส้เค็มด้วย อร่อยฮะ FC
ไม่น่าหรอก นะ ดูกล่องทำดีสวย
แม่ยังติดใจกล่อง
น่าจะแพง
แม่น่ะอยากจะได้กล่องแบบนี้เอามาใส่เครื่องประดับนี่สวยๆใช่ไหมแม่ แบบนี้เนี่ยห้อยไปอย่างนี้ได้
เออมันก็ดูแข็งแรงดูเนาะ
อุ้ยแข็งแรงแข็งแรงนี่
ใช้ได้หลายปีอยู่นะนี่
อืม
สรุปว่า อันนี้แม่ไม่กิน
ใส่เครื่องประดับแล้วก็เข้า ตู้อีกที จะได้หาง่าย
ฮะ ข้างในสีทอง
อืม
ทำสวยมาก
ทำสวย
เขาเรียกว่าขนมเบรกแตกนะฮะ
เบรกแตก
เบรกแตก
ก็เลยบอกพี่เหน่งว่าให้แกะหมดเลย แล้วก็เอาแต่ละรสผสมเอาไว้ให้พ่อ
อ๋อเป็นรวมใช่ไหม
มันรวม
แต่ว่าทุเรียนแม่
รวมแม่ไปหมดแล้ว
มองกันไปก่อน
เรียบร้อยไปแล้ว
เขาต้อง
ขนมลืมผัว ขนมลืมผัว
ต้องขอโทษ
ไม่ใช่ข้าวลืมผัวเลยข้าวเหนียวลืมผัว
ต้องขอโทษท่านประธานด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดให้ฟัง
นี่ ไม่ต้องพูดให้ฟัง
เออเดี๋ยวท่านประธานก็ดูคลิปอยู่ดี
หลอกๆกิน
หลอกๆกิน นี่ ก็นี่ครึ่งนึง นี่นะฮะ FC นี้
ประมาณนั้น
มีรสลำไย รสอะไรบ้างพี่เหน่ง
อันนี้ก็
พี่เหน่งบอกไปดูแล้ว
ไม่ดูละกินละ
อันนี้ให้ท่านประธาน
ท่านประธานนะฮะ เพราะว่าเป็นขนมเบรกแตก
ผมลืมผัว
แต่แม่บอกว่าขนมลืมผัว
ขนมลืมผัวแล้วนี่
นี่
ได้กินแล้วลืมผัวเลยไม่ให้กินผัวกิน
เออ
อันนี้ก็ พวกเราก็แบ่งกันกินนะครับ เดี๋ยวให้พ่อเปิดไหมแม่
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เอ้า
แล้วก็ใส่เหมือนเดิม
ใส่เหมือนเดิมให้ท่านประธานรีวิวอีกรอบนึง
เอาพี่เหน่งชิมซิว่ารสองุ่นมันเป็นยังไง
องุ่นคือตัวไหนตัวนี้
สีม่วงรสองุ่นเคียวโฮ
สีม่วง อ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เก็บก่อนเดี๋ยวไม่ไว้ใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะลอยเอามาใส่อาหารที่ค่อยกิน
<laughs> แม่รสองุ่นทีนี้
อันนี้รสองุ่นเคียวโฮ
รสองุ่น นี่ อ๋อ
องุ่น
ยังไม่ทันได้เข้าปากเลย
ทำไม
มันกลิ่นมันขึ้นปากเลยนะแม่เนาะ
องุ่นโอ้
เนี่ยแค่อ้าปากเนี้ยกลิ่นมันเข้าไปในปากเลยฮะ
องุ่น
FC
อืมอืม
มันก็อีกรสหนึ่ง
เดี๋ยวให้น้องเมย์
อ๋อมันมีเนื้อองุ่นด้วย
ใช่มีเนื้อองุ่นด้วยเนี่ย
ดูทุกคนมีรสมีเนื้อองุ่นด้วย เออใช่
เนี่ย FC มันมีเนื้อองุ่นอยู่ข้างในด้วย
อืม
อันนี้ลำไยนะฮะ
ใช่ปะหรือว่ารส
น่าจะลำไยใช่ ข้างในก็จะมีเนื้อลำไย
ชิมก่อนใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
มันจะมีส้มยูสุกับลำไย
ลำไย
ลำไย
เขาไม่ใช้แค่กลิ่น แต่เขาเอาเนื้อมันอะ
อืม
มา เอาเนื้อมันมาเป็นส่วนผสมเยอะมาก
ลำไย
อืม
ส่วนผสมเยอะมาก
ส้ม
ส้มส้มยูสุ
ทำไมเขา ใส่มาอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาอยากให้กินคู่
อืม
เหรอ
ใช่ไหมเพราะมีสองสี
เอาเหรอ
อืม
ส้มกับส้มเหลืองกับส้มเดี๋ยวส้มก่อนนะเหลืองอ่ะ อันนี้เป็นส้มส้ม แล้วก็
ก็เป็นส้ม
ส้มส้มส้ม อร่อยไหม
อืม
อาเมทาน